กราบสวัสดีนะคะ ลูกค้าที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่นะคะ ดิฉันนะคะเอมมี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้จะมานำเสนอรถอีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่นนะคะ คือรถ Toyota Yaris Hatchback 5 ประตูนะคะ คันด้านหน้าเราเลยนะ คันนี้นะคะเป็นปี 2017 นะคะ เลขไมล์วิ่งเพียง 80,000 โลนะคะ ราคาเพียง 369,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆเลยนะคะคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 บาทต่อเดือนนะคะ ลูกค้าขานะคะถ่ายเงินเดือน 14,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถ Toyota Yaris คันนี้ได้แล้วนะ เดี๋ยววันนี้เอมมี่นะคะจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปชมรถแบบจุใจจุตากันเลยค่ะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ ขับขี่กลางคืนนะคะ สว่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าค่ะไม่เพ่งไม่ปวดตาอย่างแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถสีเทาดำนะคะ ปี 2017 นะคะ ดูใหม่มากนะคะ สีนี้ก็ดูแลง่ายมากนะคะ คันนี้นะคะได้ล้อแม็กกระทะจากโรงงานนะคะ แล้วก็ได้ยางปีใหม่ด้วยค่ะ นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะที่แก้มนะคะ ที่แก้มหน้ารถอย่างนี้นะคะ ลูกค้าขา นะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยนะคะ ด้านในนะคะกระจกทั้ง 4 บานนะคะ จะเป็นกระจกอัตโนมัตินะคะ ลูกค้าขานะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะคันนี้ นะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าเนาะ บอกเลยนะคะว่า ใหม่มากด้านในนี่กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะ ลูกค้าขา นะคะ เครื่องเล่นนะคะ จะเป็นเครื่องเล่น CD USB นะคะ ส่วนแอร์นะคะ จะเป็นแอร์อนาล็อกปรับมือนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ นะคะ ลูกค้าขา เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำจากโรงงานเลยนะคะ เบาะนี่ใหม่มากนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยชำรุดแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าขาดูใหม่มากนะคะ ราคาก็ถูก นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องผู้โดยสารกันต่อ นะคะ ดูนะคะ ลูกค้าขาสามารถพับเบาะเก็บอย่างนี้ได้เลยนะคะ สามารถพับเบาะเก็บอย่างนี้ได้เลยนะ ดูนะคะ บอกเลยนะคะว่าไฮโซแน่นอนนะคะ ขับไปไหนนะคะ คนรู้จักแน่ว่าเป็น Toyota Yaris นะคะ เพราะว่าเป็นรถที่รุ่นยอดนิยมกันเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟท้าย LED นะคะ รูปทรงนี่ดูสวยมากนะคะ ดูรูปทรงไฟท้ายนะคะ ดูนะคะ โอเคไหมสวยนะเอาดีๆนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ สัมภาระนี่เก็บได้เยอะแน่นอนนะคะ ลูกค้าขาสะดวกสบายนะคะ ขนลูกนะคะ ขนพ่อแม่พี่น้องนะคะ ขนสัมภาระจากจังหวัดรับรองนะคะ สบายนะคะ ไม่อึดอัดอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะคะรู้อยู่นะคะ Eco Car นะคะประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะลูกค้าขา นะคะบอกเลยนะคะว่าที่บริษัทเราเนี่ยมีรถเกือบ300 คันนะคะแวะชมเข้ามาชมเข้ามาดูรถก่อนได้ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจ Toyota Yaris คันด้านหน้าเอมมี่นะคะเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะลูกค้าขาเป็นปี 2017 นะคะเราขายกันถูกๆเลยนะคะเราขายเพียง 369,000 บาทนะคะผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะลูกค้าถ่ายเงินเดือน 14,000 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะอยากมาชมด้วยตาตัวเองนะคะมาได้เลยนะคะที่เสรีไทย 95 นะคะมุ่งหน้าไปทางมินบุรีนะคะบริษัทเราตั้งอยู่ก่อนถึงสี่แยกมินบุรีนะคะลูกค้าขาหรือนะคะสะดวกนัดโทรคุยกับเอมมี่ปรึกษาเรื่องรถนะคะโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0967252736 นะคะสามารถแอดไลน์ที่เบอร์นี้ก็ได้นะคะ วันนี้เอมมี่เพชรยนต์นะคะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ